ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปตอนนี้เลยค่ะ ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิตไอ้บ้าไอ้โรคจิต นี่นี่จะขับรถฉันไปไหนเนี่ยไอ้บ้าไอ้โรคจิตหยุดนะหยุดรถฉัน นี่แกจะเอารถฉันไปไหนเนี่ยหยุดนะหยุดจะเอารถฉันไปไหนหยุดนะหยุดหยุดนะหยุด ไอ้โรคจิต ไอ้บ้านี่จะเอารถฉันไปไหนวะเนี่ย หยุดนะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้คนบ้านั่น ไปทำอะไรหลังรถคนอื่น นี่คุณ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมาด้อมๆมองๆอยู่หลังรถคนอื่นเขาแบบนี้ อะไรนี่คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะไอ้บ้าคนนี้มันขโมยรถของฉันมาค่ะจับมาเลยค่ะ
ผมไม่ได้นะ นี่ครับคุณ เอ้าเฮ้ย นี่แกหนีไปไหนเนี่ย นี่คุณ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมขอสอบปากคำคุณก่อน
คุณตำรวจคะช่างมันเถอะค่ะไหนๆรถฉันก็ได้คืนแล้วไอ้บ้าคนนั้นน่ะคุณตำรวจไม่ต้องไปสนใจมันหรอกค่ะพอดีว่าฉันมีธุระฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณคุณคุณเฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่คุณ คุณขับรถคนนะ
อะไรวะจะตามตอแยฉันไปถึงไหนวะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับขึ้นก่อนนะ คุณไปนั่งตรงนั้นก่อนนะครับไป ตรงนี้ก่อนนะครับคุณ เอ่อนี่คุณครับคุณจะบอกอะไรกับผมเนี่ยผมไม่เข้าใจนะครับ นี่คุณกำลังจะบอกผมว่า มีอะไรอยู่ข้างหลังรถเหรอ รอผมแป๊บนึงนะ คุณครับ รบกวนคุณลงมาจากรถหน่อยนะครับ
นี่คุณตำรวจจะเอาอะไรอีกเนี่ยโจรที่ขโมยรถฉันคุณตำรวจก็จับได้แล้วนี่
ผมขอร้องเถอะนะครับ รบกวนคุณลงมาจากรถก่อน
เออเดี๋ยวลงไป นี่มีอะไรก็รีบๆว่ามาฉันมีธุระต้องไปทำต่อ
คุณครับ รบกวนคุณไปเปิดท้ายรถให้ผมดูหน่อยครับ
นี่คุณตำรวจจะมาค้นรถของฉันเนี่ยมีหมายค้นไหม จะให้ฉันเปิดท้ายรถให้คุณดูเนี่ยต้องมีหมายค้นด้วยสิ
นี่คุณ ถ้าเกิดว่าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ย คุณก็เปิดท้ายรถให้ผมดูสิ ถ้าเกิดว่าท้ายรถของคุณเนี่ยไม่มีสิ่งของอะไรที่ผิดกฎหมาย ผมจะปล่อยตัวคุณไปเลยทันที
นี่อะไรของนายอีกเนี่ยนายรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นใคร เพื่อนของฉันเนี่ยเป็นถึงผู้กองสอนอเขตนี้ถ้าเกิดว่านายไม่อยากมีปัญหาก็หลบไป
ไม่ได้นะครับ ยังไงผมก็ต้องตรวจสอบก่อน
ได้นายจะเอาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะโทรหาผู้กองของนายต่อเนี่ยแหละ นายเจอดีแน่ ฮัลโหลผู้กองตั้ง ตอนนี้ลูกน้องของนายเนี่ยกำลังจะค้นรถฉันทั้งๆทที่ฉันเนี่ยเป็นผู้เสียหายมีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้มาขับรถของฉันมา นายคุยกับลูกน้องของนายเองนะ
ได้เลยอิงฟ้า ไหน ฉันขอคุยกับตำรวจคนนั้นหน่อยสิ
อะ ผู้กองเขาจะคุยกับนาย
สวัสดีครับผู้กองตั้งผมผู้หมวดฟีฟ่านะครับ
นี่ผู้หมวดฟีฟ่า คุณทำงานยังไงของคุณเนี่ย เพื่อนของผมเขาเป็นผู้เสียหายนะ คุณจะไปค้นรถของเขาทำไม คุณทำงานแบบนี้ ถ้ากลับมาที่สอนอคุณเจอดีแน่
ผู้กองตั้งครับคือแบบนี้นะครับ
คุณไม่ต้องพูด ทำตามที่ผมสั่ง ปล่อยตัว
นี่
คุณครับ ไม่ว่ายังไงเนี่ยคุณจะต้องเปิดท้ายรถให้ผมดูก่อน
อยากเปิดมากใช่ไหม งั้นนายเนี่ยก็ไปเก็บกุญแจมาเปิดเองก็แล้วกัน
นี่คุณหยุดนะ หยุดนะหยุด เอ้ย นี่คุณจะหนีไปไหนเนี่ยฮะ
คุณตำรวจจับฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
เออผู้กองครับคือแบบนี้นะครับ
คืออะไรของแกอีก นี่แกรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนของฉัน ที่ผ่านมาเขาเป็นคนดีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเขาไม่มีทางทำเรื่องผิดกฎหมายหรอกนะ ตอนนี้ แกตามจับตัวเขาทำไม
ตั้งตำรวจคนนี้เขาจะลวนลามฉันน่ะ
กองครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อ๋อ นี่แกคงเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงสินะแกก็เลยทำแบบนี้ แกมานี่เดี๋ยวนี้นะ
ผู้กองครับไม่ใช่แบบนี้นะครับผู้กอง
ฉันจะลากตัวแกไปลงโทษเดี๋ยวนี้แหละมานี่
ผู้กองไม่ใช่แบบนี้นะ เฮ้ยผู้กอง
เดินดีๆสิ
ปล่อยนะ
สวยแล้ว
อิงฟ้า นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเด็กที่เคยเรียนดี เป็นคนดีจิตใจดีอย่างเธอจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ลง
ตั้งฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วมานี่
ปล่อยฉันนะ
เตรียมตัวชดใช้กรรมได้แล้วมานี่
ปล่อยฉันปล่อยปล่อยฉัน
เออคุณครับคุณครับ คุณครับลุกขึ้นมาก่อนนะครับ คุณครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
นัน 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 นี่ แกเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
พี่จิ๊บ มาอยู่ที่นี่ได้ไงคะ
นัน แกโดนลักพาตัวมาหลายวันแล้วนะ แล้วพี่ก็ตามหาแกมาโดยตลอด คุณตำรวจคะ ใครเป็นคนช่วยน้องสาวดิฉันไว้เหรอคะ
คนที่ช่วยน้องสาวของคุณไว้อะ คือคนเร่ร่อนคนนั้นครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เขาช่วยไว้เนี่ย ผมว่าน้องสาวของคุณเนี่ย แย่แน่เลย
ผู้หญิงคนนี้ถ้าเอาไปขายเนี่ยคงได้หลายตังค์อยู่นะ
นั่นลงมาก่อน ค่อยๆนะ ขอบคุณพี่เขาสิ
พี่คะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วยชีวิตของหนูเอาไว้
อ่ะอ่ะ อ่ะ